คุณคงรู้จักกาตาร์ประเทศที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นอันดับต้นๆของโลกและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของกาตาร์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 กาตาร์โดยภาพรวม กาตาร์คือประเทศขนาดเล็กมีพื้นที่เพียง 11,571 ตารางกิโลเมตรซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับจังหวัดน่านของประเทศไทยกาตาร์มีประชากรเพียง 2,980,000 คนโดยพลเมืองของกาตาร์จริงๆมีอยู่ไม่มากนักแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวต่างชาติที่ย้ายเข้ามาทำงานที่กาตาร์และในแง่ของเศรษฐกิจกาตาร์ก็ถือได้ว่าเป็นชาติมหาอำนาจของโลกอาหรับพวกเขามีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของโลกจึงทำให้ประเทศมีความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นอย่างมากและนอกจากนี้พื้นที่ส่วนใหญ่กาตาร์อยู่ในโซนทะเลทรายจึงทำให้มีแต่ความแห้งแล้งในหน้าร้อนอาจมีอุณหภูมิสูงถึง 50 องศาเซลเซียสและหน้าหนาวก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 10 องศาเซลเซียส อันดับที่ 9 จากไข่มุกสู่น้ำมัน สภาพเศรษฐกิจของกาตาร์ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมพลังงานเป็นหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติแต่กว่าที่จะเป็นแบบนี้ได้ในอดีตนั้นพื้นที่บริเวณนี้เป็นย่านที่ค้าขายไข่มุกมาแล้วหลายร้อยปีแต่ทว่าในทศวรรษที่ 1920 ก็มีไข่มุกจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาตีตลาดโลกจนทำให้มีไข่มุกอยู่ล้นตลาดประเทศอาหรับจากนั้นในปี 1939 กาตาร์ก็ได้ค้นพบแหล่งน้ำมันแห่งแรกและเริ่มส่งออกน้ำมันดิบได้ในปี 1949 เป็นต้นมาจากนั้นก็มีการค้นพบแหล่งน้ำมันเพิ่มเติมอีกจนเรียกได้ว่าแหล่งน้ำมันเหล่านี้ได้พลิกฐานะของกาตาร์ให้กลายเป็นประเทศที่มีความร่ำรวยเป็นอันดับต้นๆของโลก อันดับที่ 8 แผ่นดินราบเรียบ เมื่อพูดถึงความแบนหรือความราบเรียบทางภูมิศาสตร์คุณทราบไหมครับว่าแผ่นดินของกาตาร์นั้นมีความราบเรียบเป็นอย่างมากพื้นดินแต่ละโซนมีความแตกต่างไม่มากนักโดยแผ่นดินของกาตาร์มีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 28 เมตรจากระดับน้ำทะเลโดยความราบเรียบที่ว่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นอันดับที่ 2 ของโลกเป็นรองเพียงแค่แผ่นดินของมาลดีฟที่มีความสูงเฉลี่ย 1.8 เมตรจากระดับน้ำทะเลและนอกจากนี้ในทางธรณีวิทยายังพบอีกว่าจาก 400 ปีที่ผ่านมาแผ่นดินของกาตาร์มีการยกตัวสูงขึ้นเพียง 2 เมตรเท่านั้น อันดับที่ 7 Skytrax Award ในแต่ละปีบริษัทที่ปรึกษาการบินอย่าง Skytrax จะมีการประกาศรางวัลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบินซึ่งล่าสุดในปี 2021 กาตาร์ก็ได้รับรางวัล Skytrax Award มาถึง 2 รางวัลโดยรางวัลแรกนั้นคือสนามบินที่ดีที่สุดในโลกซึ่งตกเป็นของสนามบินนานาชาติฮามัดที่สามารถทำได้ยอดเยี่ยมในหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นในด้านการบริการความสะอาดการจัดแสดงงานศิลปะการดำเนินงานที่ราบรื่นและยังมีอะไรอีกมากมายหลายอย่างและรางวัลที่ 2 ก็คือรางวัลสายการบินที่ดีที่สุดในโลกซึ่งตกเป็นของกาตาร์แอร์ไลน์ที่ไม่ได้มีดีเฉพาะแค่งานด้านบริการอย่างเดียวแต่ยังรวมไปถึงประสิทธิภาพในการดำเนินงานการบริหารจัดการของสายการบินอีกทั้งยังมีการใช้เครื่องบินรุ่นใหม่ๆและมีความปลอดภัยสูงด้วยเช่นเดียวกัน อันดับที่ 6 กีฬายอดนิยม ที่กาตาร์การแข่งอูฐนั้นได้รับความนิยมมาแล้วเนิ่นนานซึ่งหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สามารถทำให้อูฐวิ่งได้อย่างรวดเร็วก็คือน้ำหนักของจ็อกกี้หรือคนขี่อูฐในกาตาร์นิยมใช้แรงงานเด็กมาเป็นจ็อกกี้เนื่องจากเด็กๆนั้นมีน้ำหนักเบาและนายจ้างก็สามารถควบคุมพฤติกรรมได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่แต่ทว่าการใช้เด็กแบบนี้ก็มีปัญหาอยู่หลายอย่างไล่ตั้งแต่อาการบาดเจ็บไปจนถึงขั้นเสียชีวิตอีกทั้งยังมีการต่อต้านจากนักสิทธิมนุษยชนอีกด้วยนั่นจึงทำให้ตั้งแต่ปี 2004 เป็นต้นมาได้มีการยกเลิกการใช้จ็อกกี้เด็กแล้วเปลี่ยนมาใช้จ็อกกี้ที่เป็นหุ่นยนต์แทนซึ่งก็สามารถขจัดปัญหายิบย่อยต่างๆได้ และการใช้จ็อกกี้หุ่นยนต์แบบนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 5 เมืองปลอดภัย มีเหตุผลอยู่มากมายที่ทำให้กาตาร์เป็นประเทศที่น่าสนใจไล่ตั้งแต่การมีหอศิลป์สำหรับการแสดงศิลปะล้ำค่า มีชายหาดที่สวยงาม มีสวนสาธารณะที่ยอดเยี่ยม ไปจนถึงการมีอาคารอลังการล้ำสมัย แต่อีกหนึ่งสิ่งในกาตาร์ที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ก็เป็นในเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งจากรายงานของเว็บไซต์ numbeo.com ระบุว่าในปี 2022 เมืองหลวงของกาตาร์อย่างนครโดฮา มีความปลอดภัยเป็นอันดับที่ 2 ของโลก ด้วยคะแนน 86.17 จากคะแนนเต็ม 100 และยังมีอาชญากรรมน้อยเช่นเดียวกัน ซึ่งคะแนนจะอยู่ที่ 13.83 จากคะแนนเต็ม 100 และในส่วนของเมืองที่มีความปลอดภัยมากที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ของโลก ก็ตกเป็นของเมืองอาบูดาบีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยคะแนนที่ดีกว่าโดฮาเพียงเล็กน้อย โดยมีคะแนนด้านความปลอดภัยอยู่ที่ 88.14 จากคะแนนเต็ม100และมีคะแนนด้านอาชญากรรม 11.86 จากคะแนนเต็ม 100 อันดับที่ 4 The Card Player สำหรับ The Card Player คือหนึ่งในภาพวาดสีน้ำมันที่อยู่ในชุด Post Impressionist วาดโดยศิลปินชื่อดังอย่างปอลเซซานในช่วงทศวรรษที่ 1890 ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลงานยุคท้ายๆของเขา โดยภาพวาดชุดนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ภาพ แต่ละภาพจะมีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกัน และหนึ่งในนั้น ราชวงศ์กาตาร์ก็ได้ซื้อมาจากนายจอร์จเอ็มบิดิคอสที่เป็นมหาเศรษฐีชาวกรีกในราคา 250 ล้านเหรียญสหรัฐของค่าเงินในปี 2011 ซึ่งถ้าหากเทียบเป็นค่าเงินของปี 2022 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 320 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 11,000 ล้านบาท ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในภาพวาดสีน้ำมันที่มีราคาแพงเป็นอันดับต้นๆของโลก อันดับที่ 3 แรงงานต่างชาติ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่ากาตาร์มีประชากรอยู่ 2,980,000 คน ซึ่งจากข้อมูลของเว็บไซต์ worldpopulationreview.com ระบุว่าในปี 2022 มีพลเมืองกาตาร์จริงๆ อยู่ไม่เกิน 15%ที่เหลือเป็นชาวต่างชาติที่ย้ายเข้ามาทำงาน และส่วนใหญ่จะเป็นชนชั้นแรงงานที่สามารถแบ่งสัดส่วนหลักๆได้ดังนี้ ชาวอินเดีย 24%ชาวเนปาล 16%ชาวอาหรับชาติอื่นๆ 13%ชาวฟิลิปปินส์ 11%ซึ่งแรงงานเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเข้ามาทำงานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นอาคารต่างๆ โครงสร้างพื้นฐานของกาตาร์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสิ่งก่อสร้างที่มีความเกี่ยวข้องกับฟุตบอลโลกปี 2022 และจากข้อมูลยังพบอีกว่าจะมีแรงงานต่างชาติอพยพเข้ามาทำงานที่กาตาร์เฉลี่ยแล้ววันละ 79 คน อันดับที่ 2 ปัญหาฟุตบอลโลก เป็นที่แน่นอนแล้วว่าฟุตบอลโลกปี 2022 จะถูกจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็มีข่าวฉาวเกิดขึ้นมามากมาย โดยเริ่มตั้งแต่ปี 2010 ที่ทางกาตาร์ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2022 ก็มีเสียงคัดค้านและวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับความไม่เหมาะสมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ร้อนเกินไป ทีมชาติกาตาร์ไม่เคยเข้าถึงฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาก่อน และที่ร้ายแรงมากไปกว่านั้น คือมีข่าวออกมาว่ากาตาร์ทำการทุจริตโดยการจ่ายเงิน 1-2 ล้านเหรียญสหรัฐให้แก่ตัวแทนบางประเทศสำหรับการลงคะแนนโหวตให้กาตาร์จนสามารถเอาชนะผู้เข้าชิงอื่นได้ อีกทั้งในปี 2019 ยังได้มีข่าวแฉออกมาว่า ถ้าหากว่ากาตาร์ได้เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันฟุตบอลโลกจริงๆ พวกเขาก็จะจ่ายเงินให้ฟีฟ่าเป็นจำนวน 100 ล้านเหรียญสหรัฐอีกด้วย แล้วไหนจะยังมีปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับแรงงานต่างชาติที่เอาเข้ามาสร้างสนามฟุตบอลและสิ่งก่อสร้างต่างๆที่เกี่ยวข้องจนเกิดเป็นกระแสแบนฟุตบอลโลกครั้งนี้ด้วยซ้ำไป แต่ทว่าสุดท้ายแล้วแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย แต่ทว่าหลักฐานต่างๆที่มีนั้นก็ไม่สามารถโยงไปถึงรัฐบาลกาตาร์ได้ จึงทำให้ไม่สามารถยกเลิกสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกของกาตาร์ได้ อันดับที่ 1 คนที่ร่ำรวยที่สุดในกาตาร์ สำหรับคนที่ร่ำรวยที่สุดในกาตาร์แน่นอนว่าเขายังมีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดา เขามีชื่อว่าเชคอับดุลลาบิน โมฮัมเหม็ดบินซูดอัตธานี โดยตัวเขาเคยดำรงตำแหน่งสำคัญมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงว่าการต่างประเทศ เป็นอดีตประธานกรรมการของบริษัทออดูรีกรุ๊ป เขาเคยเป็นสมาชิกของสภาสูงสุดด้านเศรษฐกิจและการลงทุน และเคยอยู่ในคณะกรรมการที่ปรึกษาของโครงการความเท่าเทียมกันทางเพศของ World Economic Forum และในปัจจุบันเขาเป็นเอกอัครราชทูตกาตาร์ประจำประเทศเยอรมนี โดยความมั่งคั่งของเขาในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 86,000 ล้านบาท